ไหมมาอีกไหมอุ้ยทุกคนต่อเนื่องโอ้โหเหมือนจะเข้าฟรีนะมาค่ะตัวเดียวมาไหมจ๊ะมาไหมมาไหมโอ้โหเข้าจนได้ค่ะทุกคนมาแตกแบบต่อเนื่องด้วยค่ะทุกคนโอ้โหเข้ารวมมากแม่โอ้โหกี่ตัวคะรางวัล
คำเตือน เด็กอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
มาจ้ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะวันนี้ก็มาที่เกมตำนานเลยนะคะ ทุกคนของค่าย PG นะคะ วิถีแห่งกิเลนนะ เอาทุนมาที่ 499 นะคะ ทุกคน 499 นี่จะขอ bet สัก bet 3นะคะ ทุกคนกำลังดีนะ แล้วก็เดี๋ยว auto สัก 30 หมุนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ จะเกลือมาดี จะเกลือใส่กันตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะ ดูทรงก็เหมือนจะเกลือเลยนะคะ ทุกคนนะ โอ้โหกิเลนเอ้ยอ้าวมันอ่อยแล้วค่ะทุกคนนะ มาอ่อยแล้วค่ะฟรีเมื่อกี้นี่แบบ scatter โผล่มานะโอ้โหเคโดยมาละ เอาเอมาค่ะทุกคน เอาเรื่องเอาได้อยู่ แต่มันแตกไม่มากนะคะทุกคน 60 สตางค์น้ำตาจะไหลนะคะ bet 3นะเติม60 สตางค์แล้วก็มาอีก1บาท80 1บาท20โอ้โห สุดจริงค่ะทุกคนนะ สุดจริงในที่นี้คือเกลือใสมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะอ่ะทุนหายกำไรหดไปแล้วค่ะทุกคนนะ491นะคะ ทุกคนตอนนี้อ่ะยังแบบยังสู้อยู่เพราะว่ายังมีทุนอยู่นะ หายไปไม่มากนะอ่ะจัดไปยาวไปค่ะทุกคน bet 3ค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะยังไง21หมุนนะคะ auto ไปนะ auto ไป ยังไงครับยังไงอ่ะเสียงจ๋าอาจจะแปลงๆหน่อยนะคะ ทุกคนนะตอนนี้คือจ๋าไม่จ๋าเสียงแหบนะคะ ทุกคนนะใช้เสียงเนื้อไปหน่อยนะมาอีกมาอีกโอ้โห10มาเป็นพืชนะคะ ทุกคนนะอันนี้ก็คือใครที่เป็นสาวกน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ คุณปู่กิเลนนั่นเองนะคะทุกคนนะเกมนี้ก็คือเกมคุณปู่กิเลนอาจจะเรียกว่าคุณปู่ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นเกมฮิตของค่าย PG นะคะ ทุกคนนะอยู่มานมมานานมากคู่กับพวกสาวถ้ำอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนนะสาวถ้ำแล้วก็มาจองอะไรอย่างเงี้ยนะมาจอง2มาจอง1นะคะ ทุกคนนะเป็นเกมที่อยู่มานานมากๆ แล้วก็ยังคงฮิตติดอันดับนะคะของค่าย PG เลยแหละไปแล้วก็ถ้าใครนะเพิ่งมาเป็นสาวกนะ ก็ขอบอกเลยว่าเกมนี้อยู่ในค่าย PG นะชื่อว่าวิถีแห่งกิเลนนะคะ ทุกคนนะไปจัดกันได้นะคะเหลืออีก5หมุนค่ะทุกคนเอาทุกคนยังไงคะก็ตอนนี้ก็ยังไม่กำไรเลยนะคะ ทุกคนนะใช่ไหม448แล้วค่ะทุกคนลดลงแบบฮวบฮาบเลยนะตอนนี้นะลดแบบฮวบฮาบเลยหมดแล้วหมด auto แล้วค่ะทุกคนแต่ไม่หวั่นค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเพิ่ม bet อ่ะอย่าให้มีน้ำโหนะอย่าให้มีน้ำโหเพิ่มไป bet 5เลยค่ะทุกคนจัดไปค่ะจัดใส่นะคะ auto 10ไปเลย auto 10นะ auto 10ไปหมุนไปให้มันรู้ไปว่าจะใจร้ายขนาดนั้นจัดไปครับมากับจ๋าไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนนะไม่หมดตูดก็ทางใครทางมันไปเลยนะคะ ทุกคนนะหมดตูดก็คือทางใครทางมันนะคะ ทุกคนนะจัดไปค่ะทุกคนนะอีก6หมุนอีก5หมุนยังเงียบอีกเงียบใสอีกแล้วโอ้โหยังไม่มาเลยนะคะตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเหลือ400นะคะอ้าว scatter โผล่ค่ะทุกคนอีกตัวเดียวเข้าฟรีค่ะทุกคนให้มันได้แบบนี้ค่ะทุกคนได้เข้าฟรีค่ะทุกคน scatter มาค่ะทุกคน4ตัวนะคะจัดไปงามๆค่ะทุกคนเล่นแล้วก็โชคเป็นของเรานะขอให้ปังเลยนะเข้าไปในรอบนี้นะยังแตกไม่หยุดยังแตกไม่หยุด บทจะมานะบทจะมานะบทจะมาก็เอาเรื่องน่าดูนะแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเข้าไปข้างในจะเป็นยังไงนะอ่ะมาค่ะทุกคน อ่ะ10หมุนนะคะทุกคนนะคูณ2เริ่มต้นคูณ2นะจัดไป x 2มาวันนี้นะคะทุกคนกิเลนจะเป็นยังไงบ้างอะทุกคนดูซิเข้าฟรีก็ต้องแตกด้วยนะแตกมาแค่นี้เองทุกคนแตกกระปิดกระปอยนะยังไงได้ฟรีมาอีกหนึ่งนะคะยังไงอีก3คูณ3เองไปอีก6หมุน ได้ free spin ด้วยอะได้มานะคะคูณ3 27เพิ่ม free spin อีกหนึ่งนะมาถ้านะไม่ต้องพูดอะไรมากนะสำหรับกิเลนนะเชื่อว่าใครๆก็รู้จักนะคะทุกคนนะแล้วก็เข้ามาเล่นเป็นอย่างนี้นอกจากว่าสาวกใหม่นะอาจจะยังไม่รู้นะถ้าสาวกใหม่ยังไม่รู้ผ่านมาเจอคลิปจ๋านะก็ดูจากจ๋าได้นะดูรีวิวจากจ๋าเลยค่ะทุกคนนะมันเล่นไม่ยากนะจัดไปแบบสวยงามโอ้โหดอกนี้ทุกคนเข้ามาแล้วคูณ9ต่อเนื่องมาคูณ11โอ้โหต่อมากค่ะทุกคนจัดไปค่ะทุกคนคูณ13ไม่หยุดค่ะทุกคนต่อเนื่องค่ะทุกคนนะโอ้โหแล้วคูณ15นะไม่มาถึงซะแล้วนะคะทุกคนเกิดรางวัลก้อนโตแตกมาค่ะทุกคนเท่าไหร่คะทุกคนโอ้โห เท่าไหร่180กว่าแล้วค่ะทุกคนเมกะ200ทะลุไปแล้วจ้ะแม่ แล้วไงแล้วโอ้โหไปต่ออีกไหมเมกะจนได้ค่ะทุกคนนะไปต่อนะคะทุกคนนะถึง300หรือเปล่า300ทะลุไปแล้วนะคะทุกคน300ทะลุแล้วนะจ๊ะยังไงยังต่อเนื่องอีก500ไปแล้วค่ะทุกคนโอ้โหเป็นพันค่ะทุกคน 1,000 กับอีก14นะคะทุกคนนะโอ้ยมายังเหลืออีกตั้ง5หมุนนะคะทุกคนรอบเมื่อกี้นี่คูณ15สวยจัดเลยอ่ะไปอีก3หมุนค่ะอีก3หมุนแล้วไงอีก3อีก2หมุนแล้วไงในการหมุนฟรีรอบนี้ยาวนานเหมือนกันนะคะทุกคนนะ1หมุนนะคะทุกคน1หมุนนะคะเหลืออีกหมุนเดียวค่ะทุกคนแล้วก็คูณ17ไปนะคะคูณ17คูณ17เท่าโอ้โหคูณ19ค่ะทุกคนต่อเนื่องค่ะทุกคน x 19 21ค่ะทุกคนดอกนี้เรามาดูนะคะว่าแบบต่อเนื่องนี้เท่าไหร่อ่ะคูณ10 23อ่ะรางวัลก้อนโตฟาดมานะคะทุกคนโอ้โห266 super mega เอาอยู่นะคะทุกคนนะอ่ะอีก1หมุนนะคะทุกคนนะอีก1หมุนนะโอ้โหหมุนฟรีโคตรคุ้มโคตรจะนานเลยนะหมุนนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนนะอ่ะมัดรวมมาค่ะทุกคนในหมุนฟรี 1,308 ค่ะทุกคนนะจัดไปงามๆเลยนะก็โอเคอยู่นะคะทุกคนถือว่าทำให้ฟื้นคืนมาอยู่นะอ่ะ 1,700 นะคะทุกคนนะในการหมุนฟรีเมื่อกี้นะรวมมามีทั้งทุนมีทั้งกำไรเลยนะอ่ะใครอยากจะจัดก็ไปจัดตามจ๋าได้นะจ๋าปักหมุดเอาไว้แล้วโอ้โหข้างนอกคนนี้คนเข้ารัวเลยหลังจากเข้าฟรีมาแล้วอ่ะ scatter มาอีกไหมมาอีกไหมอุ้ยทุกคนต่อเนื่องโอ้โหเหมือนจะเข้าฟรีนะมาค่ะตัวเดียวมาไหมจ๊ะมาไหมมาไหมโอ้โหเข้าจนได้ค่ะทุกคนมาแต่แบบต่อเนื่องด้วยค่ะทุกคนโอ้โหเข้ารัวมากแม่โอ้โหกี่ตัวคะรางวัลก้อนโตทุกคนเมื่อกี้นับไม่ทันมาดูกันค่ะทุกคนนะ scatter เข้ามาเยอะมากรางวัลก้อนโตก็แตกมาด้วยอีก131นะคะทุกคนนะโอ้โหกี่ตัวคะแม่2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7เลยไหมน่ะโอ้โหแม่ 1 2 3 4 5 6 7นะคะทุกคนนะ12หมุนแล้วก็ x 3คูณ3นะคะไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคนโอ้โหรอบ2นี่โคตรปังอะเข้าฟรีแบบ scatter มาเยอะมากค่ะทุกคนขอให้มันปังนะคะทุกคนจัดไปงามๆมา วายมา1ตัว คูณ7ไปแล้วโอ้โหนะยังไงนะคะทุกคนนะใครเข้ามาแล้วนะจ๋าฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้จ๋าไปรีวิวเกมไหนนะก็สามารถ คอมเมนต์คุยกันได้นะใต้คลิปเลยนะคุยมาเลยนะคะทุกคนนะหรือว่าใครไปตามหรือมีเทคนิคดีๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกจ๋านะคะบอกมาได้เลยทักมาเลยก็ได้นะคะทุกคนจ๋าจะเอามาจัดนะคะทุกคนถ้ามันปังนะคะทุกคนจ๋าจะมาทำคลิปให้นะคะแล้วก็จะมาบอกแบ่งปันซึ่งกันและกันนะเราสาวกเดียวกันนะสายปัน PG นะอาจจะไปคูณ25ค่ะทุกคนคูณสูงมาเรื่อยๆละ28แล้วบวก free spin มาอีกนะคะทุกคนนะสุดจัดอยู่นะสำหรับ ตัวนี้นะคะทุกคนโอ้โหมาอีก mega บวกมาอีก 1,034 นะโอ้แม่เจ้าคูณโอ้โห free spin ไม่ได้ออกนะคะทุกคนมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ปาเข้าไปคูณ31เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะอยู่ในหมุนฟรีค่ะแม่ไปต่อเนื่องต่อเนื่องไหม ไม่ต่อนะคะทุกคนไม่แตกต่อมานะอ่ะตอนนี้ก็คูณ31ไปแล้วนะคะแต่ว่าเหลืออีก4หมุนค่ะทุกคนนิ่งไปเลยนะแตกมาสิแม่เหลืออีก3หมุนนิ่งไปเลยเอา3มาแล้วเคโดยมาเคโดยมาคูณ31โอ้โหลามไปนะคะทุกคนคูณมาคูณ34นะคะทุกคนเครื่องรางคูณ37ไม่แตกเงินรางวัลก้อนโตบวกมาค่ะทุกคนเท่าไหร่แม่ มา ก้อนโตก้อนโตมา mega ไปแล้วค่ะทุกคน mega 200ไปแล้วอ๋อทะลุมาจะปัง398สมทบมานะก็ทุนของเราก็คือที่มาวันนี้ก็คือ499นะใช้เลข9นำทางนะคะทุกคนนะเหลืออีก2หมุนค่ะคูณ37ไปแล้วอ่ะ37ค่ะทุกคน สุดไหมคูณ40ไม่แตกนะคูณ40มาลุ้นอีกมาอีก1หมุนค่ะแตกมาหน่อยคูณ40แล้วแตกหน่อยแตกมาเคโดยแตกเข้าให้ทุกคนต่อไหมต่อไหมแตกแบบต่อไหมไม่ต่อค่ะทุกคนรางวัลก้อนโตเข้ามาค่ะทุกคนซ้ำท้ายนะรางวัลก้อนโตนะเท่าไหร่มาโอ้ยไม่ก้อนโตอย่างเดียวค่ะทุกคนถึง mega แล้วนะถึง mega นะจะไปถึงซูเปอร์หรือเปล่านะ ถึง mega ระดับซูเปอร์จะได้360ค่ะทุกคนในการหมุนฟรีรอบนี้คูณปังมากเลยนะคะทุกคนนะมัดรวมมาค่ะทุกคนรอบนี้เท่าไหร่โอ้โห1,817นะคะทุกคนนะโอ้โหถือว่าสุดจัดจริงๆนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะยังไงวันนี้จ๋าขอตัวไปแล้วว่าถือว่าปังมากเหมือนกันนะคะทุกคนนะทุน499ได้มาขนาดนี้วันนี้ขอตัวแล้วนะคะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคน